เมื่อเราพูดถึงงานด้าน UX หรือ UI ความสวยงามมักจะเป็นสิ่งที่คนนึกถึงกันก่อนเรื่องอื่นเลย เพราะว่าของที่มันสวยงาม มันทำให้เราตื่นเต้น มันทำให้ลูกค้าอยากได้ใช่ไหมครับ ซึ่งมันก็ make sense นะที่ Product ที่สวยงาม ก็มีโอกาสที่จะมีประสบการณ์การใช้งานหรือ user experience ที่ดีมากๆ แต่ในทางกลับกัน ความสวยงามนั้นมันอาจจะก่อให้เกิดข้อเสียที่ร้ายแรงมากได้นะครับ ซึ่ง EP นี้เราจะมาคุยกันว่าทำไมความสวยงาม ถึงแม้ว่ามันจะทำให้เราตื่นเต้น มันจะเป็นสิ่งที่คนนึกถึงเป็นสิ่งแรกๆ แต่มันควรเป็นสิ่งสุดท้ายที่เราจะต้องคำนึงถึงเวลาที่ออกแบบ user experience ครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ผักสดพอดแคสต์ รายการที่จะพูดถึงการพัฒนา product ให้ดีที่สุดสำหรับลูกค้าของคุณ เพื่อธุรกิจที่ยั่งยืนกว่าด้วยกระบวนการ User Experience Design และ Research กับผมพิษพิจารณาลัตนาธิคุณ สวัสดีครับ EP นี้เราก็มาคุยเกี่ยวกับเรื่องความสวยงามกันบ้างนะ คุณผู้ฟังชอบอะไรที่มันสวยๆ งามๆไหมฮะ ก็น่าจะต้องชอบเนาะไม่ว่าจะเป็นคนหน้าตาดีใช่ไหมหน้าตาสวยงามหน้าตาหล่อ Product ที่ดูดี UI User Interface ที่สวยเนาะผลิตภัณฑ์ต่างๆ ที่มันมีความอาร์ตสถานที่ที่สวยๆ ตึกรามบ้านช่องที่สวยงามที่เราชอบหยิบกล้องมาถ่ายใช่ไหมดอกไม้สวยๆ ความสวยงามเนี่ยมันคือสัญชาตญาณของมนุษย์เราเนาะคือภาษาอังกฤษเขาใช้คำว่า we are wired to be like this ใช่ไหมคือเราถูกวางระบบวางวงจรมา มันเป็นธรรมชาติของเรา มันถูกวางมา ให้ถูกดึงดูดด้วยความสวยงามใช่ไหมทีเนี้ยในเรื่องของการออกแบบ Product หรือออกแบบ User Experience เนี่ยแน่นอนว่า User ก็ต้องชอบของที่มันสวยๆ งามๆก่อนใช่ไหม User มีแนวโน้มที่จะอยากโหลดแอปที่สวยกว่าเนาะอยากใช้งานเว็บไซต์ที่สวยกว่า ยิ่งมันสวยคนก็ยิ่งชอบใช่ไหมครับ แต่ความสวยงามไม่ใช่ทั้งหมดของ user experience เนาะอย่างที่บอกไป user experience ใช่ไหมมันคือประสบการณ์ของการใช้งานเมื่อเราเป็น user เนาะเวลาที่เราจะใช้งานอะไรก็แล้วแต่ มันก็จะต้องช่วยให้เราทำบางอย่างได้นะหรือช่วยแก้ปัญหาบางอย่างให้เราใช่ไหมครับนี่คือรากฐานของเขา user experience เนาะหลายๆครั้งเนี่ยเคยเจอปัญหาไหมว่าโหลดแอปพลิเคชันมา ดูในหน้าจอ screenshot เฮ้ยแอปสวยว่ะเฮ้ยแอปตัวนี้ดูน่าใช้ว่ะเน้นคำว่าดูน่าใช้เนาะแต่พอโหลดมาจริงๆ ใช้ไปได้สักพัก อะไรวะ ไม่ใช้ต่อดีกว่า ลบทิ้งเนาะหรือไม่เคยเปิดแอปนั้นอีกเลยอย่างเงี้ยซึ่งอันเนี้ย จะเป็นสิ่งที่ชัดเจนมากนะว่าความสวยงามไม่ใช่ทุกอย่าง ถ้าความสวยงามคือ user experience ทั้งหมดเนี่ย ไอ้พวกปรากฏการณ์ที่เราโหลดแอปมาใช้ครั้งเดียวแล้วก็ปิดไม่เคยใช้อีกเลยเนี่ยมันคงไม่มีจริงไหมเพราะถ้าของสวย มันช่วยเราแก้ปัญหาช่วยทำให้เราใช้งานมันได้เนี่ยเราก็ต้องอยากใช้งานมันเรื่อยๆจริงไหมฮะเราคงไม่เปิดครั้งเดียวแล้วทิ้งเนาะซึ่ง เรื่องเดียวกันเนี่ยมันก็ apply ไปยังโลก physical เหมือนกันเนาะพวกสินค้าของต่างๆที่เราซื้อเพราะความสวยเนาะเช่นเดินไปเห็นกระเป๋าเฮ้ยกระเป๋าวันนี้สวยจังเลยอะซื้อมาใช้ไปแป๊บเดียว เลิกใช้ไม่ใช้อีกเลยอะไรเงี้ยนะครับมันอาจจะมีปัญหาอย่างอื่นเนาะเช่น หนักมากใส่ของที่เราต้องการไม่ได้ใส่มือถือแล้วมือถือหล่นเกือบทำมือถือหายเงี้ยก็เป็นไปได้ใช่ไหมมือถือเงี้ยเฮ้ยยี่ห้อนี้ออกมือถือรุ่นใหม่โหหน้าตาสวยมากเลยโหวัสดุเป็น metal เป็นกระจกอะไรนู่นนี่นั่นดูสวยจริงๆซื้อมาปรากฏว่าจับไปจับมาลื่นหล่นเงี้ยเอามันไม่พอดีมือเลยปุ่มกดไม่ได้เงี้ยกลายเป็นเรานั่งบ่นแทนความสวยงามที่แวบแรกเรารู้สึกดีกับมันเนี่ยมันอันตรธานหายไปเมื่อเราใช้งานไปเรื่อยๆใช่ไหมครับ User Experience มันมีมากกว่าแค่ความสวยมันมีรายละเอียดของการใช้การตอบโจทย์นี้ต่างๆของคนประกอบด้วยเนาะ ทีเนี้ย EP เนี้ยก็เลยอยากจะมาชวนคุยเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องความสวยงามเนี่ยเนาะเพราะว่า ย้อนกลับไป EP ที่แล้วนะแนะนำว่าถ้าใครไม่ได้ฟังย้อนกลับไปฟังประกอบด้วยก็ดีนะครับอาจจะฟังตอนนี้จบก่อนแล้วกลับไปฟังตอนที่แล้วด้วยก็ได้หรือว่ากลับไปฟังตอนที่แล้วก่อนแล้วก็มาฟังตอนนี้ต่อนะฮะก็คือเรื่องไอ้พีระมิดเกี่ยวกับการออกแบบ user experience เนาะ ที่มันจะมีเลเวลต่างๆที่เราต้องสร้างเวลาที่เราต้องการจะสร้าง user experience เนี่ย ควรจะต้องเริ่มจากเลเวลบนลงมาล่างนะครับโดยที่เลเวลแรกบนสุดเนี่ยคือเลเวลของ concept หรือระบบมันทำอะไรได้ฟีเจอร์มีอะไรบ้างเลเวลต่อมาก็ information ที่เกี่ยวข้องใช่ไหมแล้วก็เลเวล interaction การปฏิสัมพันธ์การออกแบบ flow การออกแบบการใช้งานปุ่มต่างๆนานาการเก็บ state แล้วก็มาเลเวลสุดท้ายคือ visual หรือความสวยงามเป็นเลเวลสุดท้ายที่ควรทำ ทำไมมันถึงเป็นอย่างนั้นล่ะทั้งๆที่ visual มันก็เป็นสิ่งแรกเนอะที่ดึงดูดสายตาคนเห็นง่ายๆเห็นปุ๊บรู้ปั๊บว่าเฮ้ยของนี้สวยไม่สวยดึงดูดความสนใจทำให้คนตื่นเต้นกับตัว product ได้ทันทีเนาะ จุดหนึ่งเนี่ยที่อยากจะย้ำไว้ก็คือว่า visual เนี่ยมันเป็นอะไรที่ตัดสินได้ง่ายตัดสินได้เร็วเพราะอย่างที่บอกไปเนาะ we are wired เราถูกวางโปรแกรมเราถูกวางระบบมาให้ถูกดึงดูดด้วยของสวยงามนะครับผมชอบพูดประจำเวลาสอนเวิร์กช็อปหรือว่าเวลาคุยกับลูกค้าว่ามนุษย์เราเนี่ยก็เหมือนหมู่ภมร ที่ถูกดึงดูดด้วยดอกไม้ที่สวยงาม แต่มนุษย์ไม่ได้ถูกดึงดูดด้วยดอกไม้เดียวเนาะแต่หมายถึงว่ามนุษย์เราถูกดึงดูดด้วยของสวยงามหมู่ภมรคืออะไรคือแมลงนะแมลงหรือสิ่งมีชีวิตต่างๆเนี่ยก็ถูกวางระบบมาให้ดึงดูดด้วยความสวยงามเหมือนกันเพราะอะไรเพราะความสวยงามจริงๆมันลิงก์ไปยังอาหารทางแมลงใช่ไหมพวกดอกไม้อะไรเงี้ย มันคือกระบวนการทางธรรมชาติเนาะเพื่อช่วยให้สิ่งมีชีวิตหาของหาอาหารได้เงี้ยนะครับแต่ในการสร้าง product ของเราเนี่ย ธรรมชาติอย่างเดียวมันอาจจะไม่พอใช่ไหมครับ เพราะว่าอย่างที่บอกไปเนาะของที่มันสวยอย่างเดียว มันไม่ได้เป็นสิ่งที่การันตีว่า product มันจะดี มันจะเสริม need ให้เราได้ครบนะครับแต่มันเป็นจุดเริ่มต้นเนาะมันเป็นประตูที่ดึงดูดเราให้เข้ามาสนใจ product ตัวนี้ ซึ่งสังเกตอย่างหนึ่งเนาะว่าศาสตร์ด้านหนึ่งที่ทำหน้าที่ดึงดูดความสนใจ ให้คนเข้ามามองเห็น product เข้ามารู้จักบริษัท มารู้จักองค์กร มารู้จักแบรนด์เราเนี่ย ก็คือศาสตร์ด้าน marketing เนาะ ของสวยๆ visual ดีๆเนี่ยมันจะเป็นสิ่งที่มาคู่กับศาสตร์ด้าน marketing เนาะร้านค้าที่หน้าตาสวยนะครับโปสเตอร์ที่ดูสวยโลโก้ที่ดูดี ความสวยงามดึงดูดให้คนเข้ามาสนใจ นี่คืองานของ marketing แต่งานของ UX คืองานที่สานต่อจากตรงนั้น เมื่อคนสนใจแล้ว Product ตัวนี้ตอบโจทย์นี้เราพบไหม คนใช้งานมันได้ไหมนะครับ นี่คืองานของ UX ทีนี้ถ้าลงเรื่องทฤษฎีอีกนิดนึงนะเกี่ยวกับเรื่องความสวยงามนะครับ คือจะขอพูดถึงคุณดอนนอร์แมนเนาะที่เป็นบิดาของวงการทางด้าน user experience ด้าน user centered design เนี่ยเขาเขียนหนังสือเล่มหนึ่งชื่อว่า emotional design ที่เขาบอกมนุษย์เราเนี่ยจะชอบของต่างๆ ใดๆก็ตาม โดยมันเกิดจากการประมวลผลที่ 3 ระดับนะครับ มันจะมีระดับ 1 2 3 ระดับแรกเรียกว่า visceral ระดับที่ 2 เรียกว่า behavioral หรือ functional แล้วก็ระดับ 3 เรียกว่า reflective นะครับ ซึ่งไอ้ระดับยิ่งสูงขึ้นเนี่ยมันจะต้องมีการประมวลผลที่มันมากขึ้น เช่น ระดับที่2เนี่ย functional behavioral เนี่ยมันเป็นระดับของการที่แบบเมื่อเราใช้งานของแล้วมันตอบโจทย์นี้เราดีมากเราจะชอบมันนะส่วนระดับ 3 reflective เนี่ยคือระดับของการที่ว่า พวกค่านิยมที่เราเรียนรู้มาในชีวิตนะเช่นแบรนด์เนมเนี้ยถ้าเราแบรนด์เนมให้เด็กๆ แบบเด็กทารกเด็กอนุบาลดูเด็กอาจจะแบบไม่เห็นสวยเลยมันดียังไงใช่ไหมไอ้พวกค่านิยมว่าแบรนด์เนี้ยดีแบรนด์เนี้ยแพงเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เราเรียนรู้ on the way pick up ในตอนที่เราโตขึ้นเนาะเพิ่งมาเห็นว่า Prada Gucci เป็นของแพง รถยี่ห้อ Porsche รถยี่ห้อ BMW ดูแพงดูดีกว่า Hilux อะไรเงี้ยนะครับพวกนี้เป็นสิ่งที่ต้องเรียนรู้มา on the way จากสังคมจากสิ่งแวดล้อมทุกอย่างเนาะทีเนี้ยมันจะมีเลเวลหนึ่งที่คือสัญชาตญาณของมนุษย์เลยคือเลเวลแรกที่เรียกว่า visceral นะครับ visceral เนี่ยคือเรื่องความสวยงามเลย อย่างที่บอกว่ามนุษย์เราถูกวางระบบมานะให้เห็นความสวยงามปุ๊บตีความทันที แล้ว มันเกี่ยวข้องกับ level visceral ของเรา ซึ่งไอ้ level visceral เนี่ยมันเป็นระบบอัตโนมัติเนาะของที่สวยงามเนี่ยคือมนุษย์เรามันจะถูกวางระบบมาอย่างนี้อยู่เนาะ แล้วคำว่าสวยงามเนี่ยมันดูจากอะไรล่ะ จริงๆแล้วมันก็จะมีหลักการอยู่บางอย่างเนาะเกี่ยวกับการออกแบบเนี่ยที่โรงเรียนดีไซน์โรงเรียน art เขาก็จะมีสอนกัน ไอ้พวก principle พื้นฐานของการออกแบบ visual design ใช่ไหมเช่น ของที่ต้องสมมาตรกัน symmetry ระหว่างสองข้างจะสวยขึ้น ของที่มันมีการ repeat ซ้ำๆ เช่นพวก pattern กระเบื้องอะไรเงี้ยที่มันมีการ repeat รูปแบบ structure บางอย่างที่มันซ้ำๆๆๆเนี่ยเราก็จะรู้สึกว่ามันสวยขึ้นอะไรเงี้ยนะครับ คือพวกนี้มันคือสิ่งที่ถูกวางระบบมาอยู่ในสมองเรา ทีเนี้ยจุดหนึ่งคือถ้าเราสังเกตดูว่าวิวัฒนาการของอารยธรรมมนุษย์เราเนี่ยนะมันก็ rely on การที่ visual หรือความสวยงาม มันมาก่อนเรื่องอื่นเสมอเนี่ยเยอะเหมือนกันเนาะ ไม่ต้องไปอารยธรรมโบราณเลยมากมายเลย เอาแค่เรื่องแบบใกล้ตัวก็ได้เช่น ดาราเงี้ยเนาะ หรือพวกนักร้องอะไรเงี้ย ผมยังจำได้เลยยุคสมัยแบบเด็กๆเนี่ยตอนปียุคแบบ 90 อะไรเงี้ย 2000 ต้นๆเนี่ย ยุคนั้นเนี่ย มันจะมียุคที่แบบนักร้องเนี่ยที่ออกมาในตลาดเยอะๆเนี่ยมักจะเป็นคนที่หน้าตาดี นะครับมันจะมียุคที่แบบว่าอะไรนะป๊อปลูกกวาดทั้งหลายใส่ชุดสีสันฟุ้งฟริ้งปุ้งปิ้งเนี่ยเป็นคนหน้าตาดีแต่ร้องเพลงไม่ไหวเลย เสียงไม่ดีแต่ขอแค่หน้าตาดีเป็นวัยรุ่นที่หน้าตรงเทรนด์เนอะยุคนั้นก็จะเป็นเทรนด์แบบ ลูกครึ่งใช่ไหมความสวยงามสไตล์ลูกครึ่งอะไรเงี้ย หรืออย่างดาราแนวไอดอลต่างๆ ดาราทีวีเงี้ยก็จะเป็นแบบแนวหน้าตาดี แต่ฝีมือการแสดงไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับเพราะอะไรเพราะว่าคนตัดสินด้วยความสวยงามก่อนกันบ่อยๆด้วย เพราะว่ามันง่ายไงในการประมวลผล เวลาที่อะไรที่สวยๆมาคนหน้าตาดี คนดูก็อยากดู คนฟังก็อยากฟังเพลง แต่จริงๆจะเรียกว่าฟังก็ไม่ถูกซะทีเดียวเนาะน่าจะเรียกว่าเป็นการฟังเพลงโดยสายตานะครับเพราะว่าสุดท้ายแล้วคนเสพที่หน้าตาเป็นหลักก่อน ทีนี้พอเวลาผ่านไปเนาะผู้บริโภคก็เริ่มแบบว่าเฮ้ยหน้าตาเนี่ยมันไม่พอว่ะฝีมือการแสดงโคตรแย่เลย หรือนักร้องเสียงโคตรไม่ดีเลย ผู้บริโภคก็จะเริ่ม pay attention เนอะสนใจอะไรที่มันมากกว่าแค่ visual แล้วก็จะไปเริ่มสนใจฝีมือการแสดงจริงๆเนอะ เทคนิครายละเอียดต่างๆนานาของการร้องเพลงของเขาเงี้ยเสียงเป็นยังไงนู่นนี่นั่นเนอะคนที่แต่งเพลงได้เองอะไรเงี้ยมันจะมีรายละเอียดพวกนี้เกิดขึ้น ซึ่งรายละเอียดพวกนี้มันไม่สามารถที่จะถูกตัดสินได้ในวินาทีเดียวไงมันใช้พลังงานของผู้บริโภคมากกว่าที่จะเรียนรู้ใช่ไหม คือสมัยก่อน visual เนี่ยมันเป็นอะไรที่ใช้พลังงานน้อยมาก เห็นปุ๊บตัดสินได้ปั๊บเราเห็นปุ๊บเราตัดสินได้เลยว่าคนนี้หน้าตาสวยหรือไม่สวยใช่ไหม อย่างที่บ้านผมเนี่ยคุณแม่เนี่ยเวลาดูละครเนาะทุกวันนี้ก็ยังมีการตัดสินที่ visual เยอะเช่นบางทีมีพระเอกบางคนที่แสดงฝีมือดีมาก แต่ว่าหน้าตาไม่ค่อยดีเท่าไหร่เงี้ยแม่ก็ยังจะเห็นแล้วก็บอกว่าหน้าตาไม่ดีเลยเป็นดาราได้ยังไงเนาะเขาก็ยังมีอะไรอย่างนี้อยู่เพราะว่าอะไรเพราะว่า visual อย่างที่บอก visual มันตัดสินง่าย มันใช้แค่สัญชาตญาณของเราเนาะแต่การจะตัดสิน behavior การตัดสินการทำงาน ฟังก์ชันต่างๆนานาเนี่ยมันต้องใช้เวลาและต้องมีความรู้ประกอบคร่าวๆด้วยว่าการแสดงที่ดีควรเป็นยังไง นะครับ Product ก็เหมือนกัน เราจะตัดสินว่า Product ตัวหนึ่งเนี่ยมี user experience ที่ดีเนี่ยมันตัดสินด้วยการแค่มองแค่ช็อตเดียวไม่ได้เนาะ ในทางกลับกัน Product ที่ user experience ที่ดี หรือ Product ที่ตอบโจทย์ need คนแก้ปัญหาให้คนได้ดี อาจจะหน้าตาน่าเกลียดก็ได้นะครับ หลาย ๆ ครั้งเนี่ยบาง Product เนี่ยหน้าตาน่าเกลียดมาก แต่มันช่วยให้เราทำนั่นทำนี่ได้เร็วขึ้น เช่น เฮ้ย ช่วยคำนวณภาษี ช่วยให้เราลดหย่อนภาษีได้ง่ายขึ้น ช่วยให้เราควบคุมการใช้จ่ายแต่ละเดือนให้เราไม่ใช้จ่ายเกินตัวได้ง่ายขึ้นอะไรเงี้ย แถมไม่ใช้ง่าย ก็ถือว่าเป็น Product ที่มี user experience ที่ดีได้นะครับ โดยที่ไม่ต้องสวยเลยด้วยซ้ำนะครับ แต่ปัญหาคือพอ Product เหล่านี้หน้าตาไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ เราจะรีบตัดสินมันทันทีว่าไม่สวยอะไม่เอาดีกว่าไม่ลองใช้นะครับ ก็คือ Product มันตายในใจเราตั้งแต่ขั้น Marketing นะขั้นการมองเห็นปุ๊บแล้วรีบตัดสินว่าสนใจหรือไม่สนใจดี ก่อนที่จะลงไปถึงขั้น user experience หรือลองใช้งานจริงๆนะครับ ที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยคือพูดในฐานะ end user นะ user หรือว่าผู้บริโภคหรือคนดูคนที่ทำหน้าที่ judge หรือตัดสินว่าดีหรือไม่ดีนะครับถ้าเราลองย้อนกลับมามองในมุมมองของคนสร้าง Product หรือบริษัทที่สร้าง Product กันบ้างดีกว่านะครับ Visual สร้างปัญหาเยอะสำหรับคนกลุ่มนี้ เพราะอะไร เพราะว่าเราในฐานะทีม Product เนอะ User Experience Designer Product Owner PM Boss CEO CTO คนที่มีสิทธิ์ออกสิทธิ์ออกเสียงในการตัดสินใจว่า Product ควรจะเป็นยังไงเนี่ย เราก็เป็นคนเหมือนกันเนาะ เราก็ถูกวางระบบ wired มาเพื่อตัดสิน Visual เร็วๆ เหมือนกับ User ข้างนอกเหมือนกันนะครับ มันคือธรรมชาติ มันคือมนุษย์เราเนาะสัญชาตญาณมนุษย์เราถูกวางมาแบบนี้ เราหลบหลีกตรงนี้ไม่ได้ ซึ่งปัญหา number one ของเรื่อง Visual หรือความสวยงามเนี่ย คืออะไร คือการที่ ถ้าทีม Product หรือ Boss CEO คนที่อยู่ในบริษัทที่สร้าง Product เนี่ยไม่ realize ตรงนี้ว่าเราถูกดึงดูดด้วย Visual ง่ายมากเนาะเหมือนกับการตัดสินดาราในยุคก่อนอะถ้าเราใช้หลักการเดียวกันคือเราคิดว่า Product ที่ดีคือ Product ที่สวย และรีบตัดสินมัน เรามีโอกาสสูงมากที่จะสร้าง user experience ที่ไม่ดี เพราะว่าเราโฟกัสแต่ visual มากจนเกินไปนะครับ หลาย ๆ ครั้งเนี่ย คนที่เป็น boss หรือ CEO หรือคนที่แบบไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกับการสร้าง Product เนี่ย ตัดสินตัว Product ด้วย Visual เป็นหลักนะครับ อยากเห็นหน้าจอเร็ว ๆ อยากเห็นหน่อยว่าเวลาเปิดแอปมาหน้าตาแอปเป็นยังไง พวกนั้นคือ Visual เนาะ ซึ่งมันเป็นแค่เสี้ยวหนึ่งของ user experience เนาะจริงๆมันเป็นงานของ marketing ด้วยซ้ำนะครับในการดึงดูดคนเข้ามา โอเคแหละ เมื่อเริ่มลงไปดีไซน์ UI คนที่ออกแบบตรงนี้สุดท้ายก็ต้องเป็นคนจากทีม UX เนอะตาม structure การแบ่งงานของทีมต่างๆเนี่ยนะครับ แต่ไอ้หน้าตาสวยไม่สวยเนี่ย มันเป็นแค่เสี้ยวหนึ่งของ user experience เนาะสิ่งที่มันสำคัญกว่าคืออ่ะฟีเจอร์ทำออกมาแก้ปัญหา user จริงๆ หรือเปล่า flow การใช้งานออกแบบมาใช้งานได้ง่ายหรือยากจริง ๆ แค่ไหนยังไง information ที่ user ต้องการ user สามารถ access มันได้ง่ายไหม information ถูกจัดระเบียบดูง่ายหาง่าย user หาของที่ต้องการ เจอง่ายๆจริงๆ หรือเปล่า พวกนั้นสำคัญกว่าเยอะ แต่การจะตัดสินว่าพวกนั้นอ่ะดีไม่ดีอ่ะมันต้องใช้เวลาต้องลงมาลองใช้งานเองดู ต้องมานั่งดู site map ทำความเข้าใจเกี่ยวกับ structure information ซึ่งมันยากดังนั้นหลาย ๆ ครั้งเนี่ย คนที่เป็น boss หรือคนที่แบบทำหน้าที่ตัดสินน่ะแล้วไม่ได้ pay attention เกี่ยวกับเรื่องไอ้สัญชาตญาณมนุษย์เกี่ยวกับเรื่องความสวยงามเนี่ยก็ ถูกดึงดูดโดย <laughs> เหมือนหมู่ภมรเนอะถูกดึงดูดโดยความสวยงามเป็นหลักก่อน แล้วก็ใช้ sense ตัดสินเลยว่าเออไม่ดีเลยคุณไปทำ visual มาใหม่โฟกัสแต่ visual โดยไม่ให้เวลาของทีมที่ทำดีไซน์ไปโฟกัสเรื่อง information เรื่อง need เรื่องฟีเจอร์ที่ตอบโจทย์ที่แท้จริงนะครับ ซึ่งอันตรายมาก มันเป็น root cause ของการเกิด Product ที่มี user experience ที่ไม่ดีในตลาดเยอะมากเลยนะครับ จากประสบการณ์ส่วนตัวที่ผมเคยเจอมา บางครั้งเนี่ยบริษัทที่ทำดีไซน์เนาะไป present ไป pitch นะโปรเจกต์ว่าเนี่ยแอปใหม่ขององค์กรคุณเนี่ยหน้าตาคุณต้องเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้ และไอ้หน้าตาที่เขาหยิบไปแสดงน่ะมันก็ based on design trend นะเนาะทุกวันนี้ดีไซน์แบบไหนที่มันสวยที่มันเป็นเทรนด์ เป็น flat design หน้าตายังไงมีกราฟสวยงามเนาะหน้า dashboard ต้องดู โอ้โห ดูว้าว ดูตื่นเต้น present ให้ทางผู้บริหาร ผู้บริหารเห็นก็ชอบเออหน้าตาสวยดี องค์กรเราจะได้มีแอปที่หน้าตาดูทันสมัยดูเดินแบบนี้บ้าง แล้วก็ยึดติดว่าเมื่อเปิดแอปมาต้องมีหน้าตาสวยๆแบบนี้นะครับ พอเวลาทีม UX ลงไปทำงานจริง ๆ ไปเริ่มดีไซน์ information มันพบว่า เฮ้ย ไอ้กราฟรูปโดนัทสวยงามที่มันอยู่บนหน้า home ที่เราเคยไป present เพื่อ pitch กับผู้บริหารเนี่ยจริง ๆ มันไม่จำเป็นเลยว่ะ เพราะ information ที่ user ต้องการจริง ๆ เวลาที่เปิดแอปเข้ามามันเป็น information อีกแบบนึง ซึ่งมันแสดงเป็นตัวเลขดูง่ายกว่าด้วยซ้ำแต่พอเปลี่ยนหน้า home เปลี่ยนหน้า dashboard เนี่ยให้มันเป็นตัวเลข ผู้บริหารทักท้วง อ้าว จำได้ตอนที่คุณเคย present มา มันต้องมีกราฟรูปโดนัทไม่ใช่เหรอ แบบนั้นสวยกว่าเยอะเลย ตัวเลขแบบนี้ดูน่าเบื่อ ดูน่าเบื่อเนาะตัดสินที่ visual ไม่ได้ตัดสินที่ information กลายเป็นเกิดปัญหาตามมาได้เนาะ กลายเป็นทีมดีไซน์ต้องไปทำกราฟรูปโดนัทซึ่ง user ดูไม่รู้เรื่องบอกอะไรวะเนี่ย จะดูแค่ยอดเงินที่เหลือในบัญชีทำเป็นโดนัทเพื่ออะไร เพราะโดนัทมันคือการแสดงกราฟแบบแสดงเปอร์เซ็นต์ที่เหลืออยู่ใช่ไหมเพราะว่าเปอร์เซ็นต์เต็มวงโดนัทเนี่ยมันคือ100%เสี้ยวที่มันหักมา มันคือดูคร่าวๆว่า ตอนนี้เงินเหลือในบัญชี 30% 50%อะไรเงี้ย ถ้า user ไม่ได้ต้องการรู้เปอร์เซ็นต์ user ต้องการรู้ค่า absolute ค่าเงินจริงๆเนี่ยกลายเป็นกราฟโดนัทมันไม่ work แต่จำเป็นต้องมีเพราะผู้บริหารยึดติดกับ visual อยู่นะครับก่อให้เกิดปัญหา user experience ได้ หรืออีกปัญหาหนึ่งที่มักจะเจอกันบ่อยๆคือ พยายามอยากเห็นหน้าตาเร็วๆเนาะ boss ในทีมอะไรเงี้ยหรือว่าแม้กระทั่งตัวดีไซเนอร์เองนะครับสมมติรู้ว่าต้องออกแบบแอปตัวนี้โอ้โหฟังก์ชันมหัศจรรย์พันลึกเต็มเลย ถ้าดีไซเนอร์ไม่มองตาม frame ไอพีระมิดที่พูดไปเมื่อ EP ที่แล้วเนาะมาถึงตาม sense เนี่ยดีไซเนอร์ก็อยากจะเห็นหน้าตาก่อนเนาะเปิด Photoshop มาเฮ้ยหน้าแรกน่าจะมีองค์ประกอบแบบนี้ดีนะแบบสไตล์แบบนี้กำลัง in trend ซึ่งอย่างที่บอกมันไม่ใช่สิ่งที่ matter ไม่ใช่สิ่งที่สำคัญสำหรับ user experience ทั้งหมดขนาดนั้น การที่ไปโฟกัสแค่ความสวยงามก่อนเนี่ยมันจะเป็นการ commit ตัวเราเองในสิ่งที่มันไม่ได้เกี่ยวข้องหรือสำคัญจริงๆ กับที่ user ต้องการขนาดนั้นนะครับ ก็จะเกิดปัญหาได้ และเวลาที่เราสร้างดีไซน์ขึ้นมาโดยเน้นความสวยงามแล้วมาถึงแบบ information ก็ยังไม่แน่นเลยฟีเจอร์จะต้องมีอะไร flow ต้องเป็นยังไงยังไม่รู้เลย มาถึงเน้นความสวยงามไปก่อนทำทุกหน้าให้สวยปุ๊บ เมื่อเราเอาไปรีวิวกันในทีมทั้งหมดเนี่ย มีคนมารีวิวเนี่ยเราก็ถูกดึงดูดกลายเป็นหมู่ภมร <laughs> เหมือนกัน คือเราก็จะไปโฟกัสแต่เรื่อง visual กันเป็นหลักก่อนนะครับ จะเห็นได้ชัดเลยเวลาที่ดีไซน์ที่มันยังไม่แน่น flow ต่างๆนานายังไม่แน่น information ยังไม่ครบอย่างเงี้ยเมื่อมีความสวยงามมาปุ๊บ สิ่งแรกที่คนในห้องประชุมจะคอมเมนต์กันก็คือเรื่อง visual ทั้งหลาย เช่น เออ ฉันว่าสีแบบนี้โทนมันไม่ค่อยดีเลยนะ ปรับให้มันสว่างขึ้นอีกหน่อยได้ไหมจะได้ดูสนุกขึ้น หรือว่า เฮ้ย ฟอนต์ทำไมเป็นฟอนต์แบบนี้ ฟอนต์แบบนี้ดูไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เลย หรือไม่ตรงตาม corporate identity ของเราเลย หรือว่า เออ ฟอนต์นี่น่าจะตัวใหญ่ขึ้นกว่านี้นะ อะไรเงี้ย ซึ่งเป็นสิ่งที่มันไม่ matter ขนาดนั้นไงนะเวอร์ชันแรก โห structure ภาพรวมฟีเจอร์ต่างๆ ยังไม่แน่น ไปนั่งโฟกัสกันแต่ visual เนาะซึ่งมันเป็นสิ่งที่ matter น้อยและแก้ได้ง่ายในอนาคตนะครับ แต่ถ้าเกิดอย่างที่บอกไป EP ที่แล้ว ถ้าฟีเจอร์ยังไม่แน่นเลย structure ของ information ต่างๆ มั่วซั่วเละเทะคนหาของไม่เจอ อาจจะต้องถึงขั้นรื้อแอปทำใหม่จากศูนย์ก็เป็นไปได้ มันสำคัญมากกว่ามันคือรากฐานของตัวระบบของเรานะครับเคยมีประสบการณ์ไปช่วยลูกค้าเจ้าหนึ่งครับที่เขาทำดีไซน์แล้วลูกค้าเนี่ยเขาก็เป็นบริษัทแนวแบบ digital agency ที่ดีไซเนอร์ในทีมก็เป็นสาย visual เป็นหลักเนาะเขาก็ไม่รู้ว่าต้องมี frame อะไรพวกนี้ในการดีไซน์ user experience ซึ่งงานปกติเขามันก็จะเป็นเว็บไซต์ที่มัน simple ไงมันไม่ได้มี structure อะไรไม่ได้มีฟังก์ชันที่ยากหรือซับซ้อนมากนะครับแต่โปรเจกต์นั้นมันเป็นโปรเจกต์ที่มันมีความซับซ้อนสูงมาก และดีไซเนอร์เขาก็ออกแบบตาม <laughs> อย่างที่เมื่อกี้บอกไปแล้วเริ่มที่ความสวยงามก่อนใช่ไหม แต่ว่ามันต้องมีโอ้โห logic ในการแบบสั่งออเดอร์สินค้าที่มีความมหัศจรรย์พันลึก ถ้าคนยังไม่เคยเลือกนั่นเลือกนี่จะต้องแสดงอย่างนั้นอย่างนี้คนไม่รู้ปุ๊บต้องเข้าไปใน flow การสมัครใหม่ก่อน ต้องไปเสียเงินค่าสมัคร additional plan อะไรนู่นนี่นั่นคือมันมีความยากตรงนี้อยู่นะครับทีนี้ดีไซเนอร์เนี่ยทำความสวยงามออกมาก่อน flow logic ต่างๆยังเก็บไม่ครบเลย แต่เน้นไปยังว่าหน้าตาหลักของเว็บจะเป็นยังไง หน้าโชว์สินค้าจะเป็นยังไงนะครับแต่พวก flow มหัศจรรย์พันลึกเมื่อกี้ยังไม่ได้คิด เน้นสวยไปก่อน เวลาที่ไป present ให้ลูกค้าของเขาดูปุ๊บ ลูกค้าก็คอมเมนต์กันแต่เรื่อง visual นะครับ สุดท้ายพอทำไปทำมาโปรแกรมเมอร์มาเขียนโปรแกรมจริงๆทักท้วงเรื่องพวก logic พวก flow ต่างๆเต็มเลย อ้าวแล้วตรงนี้เกิดอะไรขึ้น ถ้าไม่ได้เลือกค่าที่จะเกิดอะไรขึ้น โปรแกรมเมอร์ก็เขียนไม่ได้ ลูกค้าก็ไปโฟกัสอีกทางหนึ่งโฟกัสแต่ความสวยงามเล็กๆน้อยๆนะครับ สุดท้ายใช้เวลาทำกันเป็นปีกว่า ซึ่งมันก็ไม่ได้เป็นเว็บไซต์ที่ต้องใช้เวลาหรือมี resource อะไรเยอะขนาดนั้น ไอ้ปีกว่าที่ทำมาเนี่ยก็วนอยู่ใน loop ของการที่แบบว่าโปรแกรมเมอร์ก็ต้องการอย่างหนึ่งดีไซเนอร์ดีไซน์อีกแบบลูกค้าก็คอมเมนต์แต่ visual แต่เรื่อง flow ไม่มีใครสนใจ แล้วเพิ่งมาเห็นที่หลังพอเริ่มเขียนโปรแกรมโปรแกรมเมอร์ก็เลยท้วงกลับมาดีไซเนอร์ก็ต้องเริ่มดีไซน์ใหม่ลูกค้าก็กลับมาท้วงเรื่อง visual เหมือนเดิมนะครับติด loop อย่างเงี้ยนานมาก จนกระทั่งตอนนั้นเข้าไปช่วยเขาก็เลยเปลี่ยน frame เราไม่ต้อง present ความสวยงามดีไหม เรากลับมา present เรื่อง flow เรื่อง information เรื่อง step เรื่อง state ต่างๆ ที่ user ใช้กันก่อนดีไหม ตัดความสวยงามทิ้งทำสิ่งที่เรียกว่า wireframe ที่ mention ไปใน EP ที่แล้วนะครับ หรือ design flow หน้าจอโดยใช้ขาวดำอย่างเดียว ฟอนต์ก็ไม่ต้องไปสนใจมาก บิดบิดเบี้ยวๆก็ได้ไม่เป็นไร สนใจแค่การว่าแต่ละหน้าจอมี information ครบไหม พวก control ที่เราเลือกใช้ drop down list text box ครบถ้วนไหมคำพูดที่แสดงบนหน้าจออ่านรู้เรื่องไหมโฟกัสพวกนั้นก่อนนะครับหรือว่าฟีเจอร์อะไรที่ควรตัดทิ้งตัดได้ไหมอะไรที่สำคัญจริงๆ แล้วฟีเจอร์ไหนที่ควรมีเพิ่มขึ้นมา เพื่อให้ตรงตาม goal วัตถุประสงค์หลักๆ จริงๆ ของตัว product ตัวนี้นะครับย้อนกลับมาทำจาก ground up กันก่อน สุดท้ายกลายเป็นว่า flow หลักๆ พวกนี้ เสร็จได้ภายใน 3-4 เดือนข้างหน้านะครับจากที่ทำมาปีครึ่งไม่เสร็จอะเนาะแล้วดีไซเนอร์เคยเอาความสวยงามมาประกบทีหลัง ซึ่งจุดหนึ่งที่น้องๆ มักจะกังวลกันคือ ถ้าทำหน้าจอไม่สวยไป present ลูกค้าตั้งแต่ day one ลูกค้าจะด่าไหมคะ นะครับไม่ต้องกลัว จุดหนึ่งคืออธิบายให้ลูกค้าเข้าใจให้ได้ก่อนว่าทำไมเราถึงไม่เอาความสวยงามเข้ามา เพราะอะไร เพราะว่าเราอยากให้ไปโฟกัสสิ่งที่มันสำคัญยิ่งกว่าสำหรับ product ตัวนี้นะครับ ก็คือการใช้งานจริงๆเนาะ information ความไม่งง ความไม่สับสนเนาะฟีเจอร์ตรงตาม need ของ user จริง ๆ หรือเปล่า ดูในเลเวลนั้นก่อน เพราะถ้ามี visual เข้ามาในสมการปุ๊บ เราทุกคนในห้องจะมองแต่ visual ก่อน ซึ่งในพีระมิดเนี่ยมันเป็นแค่เลเวลล่างสุดเนาะ มีอีก3เลเวลที่คนไม่มีใครมองนะครับ แล้วมันก็มีโอกาสที่จะก่อให้เกิดหายนะกับ Product ได้นะครับ โดยเฉพาะยิ่ง Product ที่มีความซับซ้อน มีฟีเจอร์เยอะ มี information ที่เกี่ยวข้องเยอะนะครับ ก็ถ้าจะสรุป EP นี้เร็วๆเนาะ Visual เป็นสิ่งที่ เกี่ยวข้องกับสัญชาตญาณมนุษย์ visceral level นะ เราถูกวางระบบถูก wired มาให้เป็นแบบนี้นะครับ ถ้าเราเป็น user เป็นผู้บริโภคภายนอก เราก็มักจะตัดสินที่ visual ก่อน เพราะ visual มันดึงดูดความสนใจเราใช่ไหมแต่ถ้าจะสร้าง user experience ของ product ให้ดีจริงๆอ่ะมันไม่ได้มีแค่ visual มันจะมีหลากหลายอย่างประกอบอยู่เนาะ information interaction concept เนาะพวกฟีเจอร์ที่ต้องมีอะไรบ้าง 3 อย่างนั้นน่ะมันสำคัญกว่ามันคือรากฐานของตัว product นะครับ ซึ่ง user เขาตัดสิน visual แค่แวบแรกนะตอนที่ยังไม่ได้เริ่มใช้งาน แต่เมื่อ user เริ่มใช้งานไปแล้ว ก็จะไปตัดสินอีก3 level ที่เหลือนะครับ นี่คือในฐานะ user เนาะ ทีนี้ในฐานะ คนสร้าง Product เนาะทีมดีไซน์หรือแม้กระทั่งเป็น boss เป็นผู้บริหารที่อยู่ในองค์กรที่กำลังสร้าง digital product ต่างๆ พวกนี้ก็ควรต้องทำความเข้าใจเกี่ยวกับ frame นี้เหมือนกันว่า visual มันอันตรายนะครับ visual มันอันตรายต่อทีมคนสร้าง Product ต่อ boss เพราะว่าอะไร เพราะมันจะดึงดูดความสนใจเรา เพราะเราถูกวางระบบมาแบบนี้เหมือนกัน เหมือนตัว user อะนะครับ ดังนั้น ทำความเข้าใจเรื่องนี้และตัด visual ออกจากสมการไปก่อน ถ้า Product ที่เรากำลังจะสร้างเนี่ยมันมีความซับซ้อน มีฟีเจอร์มากมายก่ายกอง มี information เยอะนะครับ มี การใช้งานง่าย การใช้งานยากสำคัญมากนะครับ แต่ถ้าเกิด Product ที่เราสร้างเป็นแค่เว็บไซต์อย่างเช่นEP ที่เรายกตัวอย่างไปแล้วแบบเป็นเว็บไซต์โรงแรมรีสอร์ทสวยๆ เข้ามาไม่มีฟังก์ชันเลยเลย มีแค่รูปเนาะคน scroll ดูรูปไปเรื่อยๆ ลงมาล่างสุดมีแค่เบอร์โทรศัพท์ให้โทรหาเอาเอง ไม่มีฟีเจอร์ติดต่อใดๆอย่างเงี้ย อันเนี้ยมาถึงทำ visual ได้เลยนะครับ เพราะว่ามันไม่มีเรื่อง information ไม่มี concept ไม่มี interaction อะไรไง แต่ถ้าเรามี concept interaction information เยอะเนี่ยโอ้โห ตัด visual ออกก่อนเลย เพื่อที่ตัวเราจะได้ไม่ถูกหลอกและถูกดึงดูดและกลายร่างเป็นหมู่พมรแล้วโดน visual มันหลอกเข้าไปหานะครับ ก็ EP นี้เท่านี้แล้วกัน ก็พบกันใหม่ EP หน้าครับ สวัสดีครับ สุดท้ายถ้าคุณชอบ episode นี้นะครับ รบกวนช่วยกดไลค์กดแชร์ episode นี้ด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าคุณยังไม่ได้กด follow อย่าลืมกด follow หรือ subscribe ในช่องทางที่คุณฟัง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดเมื่อเรามี episode ถัดๆไปออกนะครับ หรือถ้ามีคำถามมี feedback หรือว่ามีสิ่งที่อยู่ในใจที่อยากจะฟังเกี่ยวกับเรื่องเกี่ยวกับการสร้าง product ด้วยกระบวนการ User Experience Design Research เนี่ยนะครับ ก็สามารถกดที่ลิงก์ในฟอร์มด้านล่างของ episode นี้เพื่อที่จะส่งคอมเมนต์ feedback หรือว่าคำถามหรือไอเดีย episode ถัดๆไปมาให้เราได้เลยนะครับ แล้วก็พบกันใหม่ใน episode หน้าครับ สวัสดีครับ